ห้ามานา หกแอนสิบเจ็ด ย่าหนิง ป้าหนิง สิบแปดเสือสิบเก้ายี่สิบหนุ่ม
ครับมันครับ
ยี่สิบเอ็ดฮันนี่
นี่ครับ
หมดยัง ครับ
<laughs>
สองมันนอก
เอาละ
อ้าวยี่สิบสาม
หาลุงไปแล้วครับ
ไป
เอาป้าไว้มาครับเอาครับลุงลุง
ป้าไม่ได้ไป ป้าดูข้างล่าง
ครับ นี่นะครับลุงก็ตามข้างหลังเนาะ
พี่นัทไม่ต้องขึ้นนะมีแผล
ครับ
ไป
นี่ครับ
ไปครับพี่ ครับ
ลุงก็อยู่ด้านหลังนะ
พับลงแบบค่อยหน่อยบูทมันไม่กัดขาเจ้า พับลงมันยาวพับลงครึ่งนึง พับลงมันจะไม่กัดขา
นี่ลุงก็อยู่ด้านหลังนะครับด้านหลังเลย
เออเวลาขึ้นบูทนั่นแหละแค่นั้นแหละ จำไว้ทีหลัง
นี่ครับ ลุงอยู่ด้านหลังนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้
นับคนนับคนครับครับนี่ครับ
ครับคือคือครับ
เอาป้ามาส่งเอาป้ามาส่งครับ <laughs> นี่ป้าแกมาส่งครับ ด้านหลัง
ครับ
ลุงพลนำทีมบอกวันนี้
ครับผม
ลุงก็นำทีมครับนำทีม
ครับไปเจอตาเนาะมันนี่เนาะ ยี่สิบสามคน
ยี่สามคน
ยี่สิบสามคน
ไม่เกี่ยวลุงจิมมี่กับพี่นี่ให้กลับ ไม่เกี่ยวสามคนข้างหลังนี่ไม่ต้องให้กลับนะ
ครับครับ
หมอหนุ่มอย่าห่างลุงนะครับครับผม
ถอยหลังถอยหลังถอยหลังห้ามเข้านะครับเขตป่าสงวนนะครับเข้านะครับ ให้ไปส่งอยู่ท้าย ว้าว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 
ลงลงแล้ว ภาพอาจจะสั่นนิดนึงครับ
วันนี้เราจะเริ่มตั้งแต่
เริ่มแล้วครับ
ที่เราเห็น มีมีพานได้กลิ่นนะครับเราจะเริ่มจุดเมื่อวานนะครับ
นี่นะ
ยี่สิบสามท่านไป
เที่ยงตรงไหนเราก็พักแล้วก็จะเดินต่อใช่ไหมลุงเนาะ
ครับ
เราจะไม่ลงมานะวันนี้นะ
ลงมาตอนเย็นเลยทีเดียว
ตอนเย็นเดียวนะครับ
อืม
ไม่ได้ไปครับไม่ได้ไป
นี่มาส่ง
ป่าเดินครับเดิน ไทยบ้านนอกอย่าแตกแถว ส่องไปข้างๆก็ได้นู่นน่ะส่องหาจุดไหนถ้ามันสงสัยว่าตาจะอยู่น่ะ
ครับ
จอดแล้วเขาก็ไปดูแถวนี้เขาดูแล้วบอกผู้ใหญ่
อ้าวเป็นป่าแล้วเหรอ
เมื่อคืนก็ อืมเขาดูข้างล่างแถวนี้ดูหมดแล้ว
ข้างล่าง
นี่นี่ค่ะเอาไปเลยค่ะ
เอาไว้ให้เขาเด้อ ของมีค่าอย่าเอาขึ้นเขาเด้อ
ไปไหนมีค่าอะไรเดินครับเดินครับเดิน
มันก็มีค่าหมด
ไม่กุญแจกุญแจรถอย่างเงี้ยเอาขึ้นเอาไว้ข้างล่างเพราะเราต้องลงมาอยู่
เข้าในแถวเลยครับ ลืม ผมผมรู้รู้ว่าล็อกประตูเปล่ากลับไปดู ก็กลับก็คือไม่ต้องขึ้นนะครับเพราะว่าเข้าไปแล้วหลงเลยนะครับ พี่ไม่รู้เลยนะครับว่าเขาจะไปทางไหนต่อมันมีทางหลายทางนะครับพี่
นี่ครับเข้าป่าแล้วครับเข้าแล้วครับ
ไม่ได้ลงทางเดิมนะครับคุณจะแตกแถวครับคุณขึ้นนี้ครับ
ป้า ป้าเข้าไปตรงกลางเลยป้าน่ะ ห่วงคนเดียวเนี่ยวันนี้ห่วงสามคน
<laughs>
ป้าสมอน มานาวีออสห่วงที่สุดวีออส
ครับพี่ครับ
หมอหนุ่มไม่ห่วงเท่าไหร่ครับเขาจะไปเกาะพะงัน
<laughs> ครับผม
หมอหนุ่มวันนี้เรากดลงยังไงนี่มันเป็น
นะ
ตอนนี้เราก็เอ้า
ตารางอย่างนี้
ป้าปลาพันนอกพี่น้องป้าข่อยกะหัวแต่มะยางปลามือ
ครับ
ในรอบสิบปีนะ
ครับ
มาเดินป่า
ครับบรรยากาศตอนนี้นะครับภาพที่เห็นนะครับเป็นป่านะครับอันนี้คือป่าลักษณะแบบ
ลุงก็อยู่ด้านหลังครับภาพอาจจะสั่นนิดนึงครับภาพสั่นนิดนึงครับ ลุงอยู่ด้านหลังนะครับด้านหลังนู่นเนาะ
เป็นเป็นทางเดินแบบนี้นะพี่น้องเนาะ
ครับ
ทางเดินก็เป็นทางในการแต่
มาดูป่ากันครับทุกคน
ครับ
ว่า พอเดินมา
ลุงก็อยู่ด้านหลังนะครับ
มันก็จะมีทางแยกเลยพี่น้อง เอา
ยูทูบเรา
นี่ครับ
เขาแยกที่ทางเขาไปที่ทาง
นู่นครับลุงอยู่ด้านหลังนู่นเลยครับ
ไปทางขวา
สามจุดที่ผม
นี่คือก็ดูข้างๆ
มีทางหลายทางจริงๆทางนี้ก็ไปทางนี้ก็มีนะฮะ
ข้างขวามั้งนะครับ นี่ครับลุงก็อยู่ด้านนู้นเนาะ
อืม
ลุงอยู่ด้านหลังครับ
นะฮะ ป่าค่อนข้างรกทึบนะ
ป่าค่อนข้างรกทึบครับ นี่ลุง
ครับตอนนี้เริ่มเข้าป่าแล้วนะครับทุกคนมา ใส่รองเท้าอย่างแน่นหนานะครับ
ภาพก็อาจจะสั่นไหวนิดนึงนะครับ
การเดินป่าต้องมีรองเท้าอย่างดีนะ รองเท้าผ้าใบอะไรนะรองเท้าผ้าใบด้วย
นี่เลย ระวังนะครับหนาม นิดนึง
นี่ครับเป็นป่า รกทึบ
รกทึบครับ
เขียว
เดินมาจากข้างหลังกันนะครับ
ตอนนี้เขาย่างมาได้ประมาณกิโลนึงนะครับจาก
ภาพไม่ชัดโอ้โหมาสร้างว่า
ตรงนี้ไปนะครับผม
ไม่มีสัญญาณเลยครับทุกคน
พี่น้องเลยนี่คือหวายพี่น้อง นี่คือหวายที่เขาเอาไปเกียงงอ
ใช่
อันนี้เป็นสมุนไพรนะครับ
อ่ะสัญญาณก็
หญ้ารีแพรนะครับโอ้เป็นดงเลยพี่น้องเอ้ย
ได้หมอหนุ่ม
อืม
ฮะ
สมุนไพรรีแพรนะครับ
เข้าไปเบิ้งระบอ
มัวมัว
ลุงอยู่ข้างหลังนะคะ
ครับสัญญาณอาจจะขาดขาด
อามู
ย่ามีดอกแคมเป็นบ่
หายนะครับผม
บ่เป็นบ่เข้า
นี่นะครับ ลุงก็เดินมาทางนู้นเนาะ
ถ้าแขมไม่เป็นแกคงไม่เข้าหรอก
ครับ
ถ้าถ้าแขมเป็นแกอาจจะเข้าไปแต่ถ้าไม่แขมไม่เป็นไม่ต้องเข้า
ป่าป่า
ครับ
อันนี้หวายแบบนี้ใช่ไหมที่มาหา
โอเคเลยสตาร์ทติดง่าย
ใครมาข้างหลังเรา
นี่นะครับ อันนี้นะครับเราก็ดูรอบๆนะครับรอบๆ
ลุงพลก็กำลังเดินมาเนาะ
ก็ สังเกตนะครับสังเกตว่าอะไรคืออะไรเนาะ
ลุงกำลัง
เราก็สังเกตนะครับว่า
ดูว่า
อะไรด้านนู้นนะครับ ว่าเจอถ้ำเจออะไรเจอหินแล้วก็บอกลุงพลหรืออะไรใครก็ได้นะครับ เราเก็บไปรอบๆซ้ายขวานะครับ
ประมาณนี้ครับทุกคน
สังเกตว่ากิ่งไม้หักประมาณสองสามวันอะไรประมาณนี้ครับ
ปิดแมสปิดปากเพราะว่า พอใส่แมสแล้วหายใจ
ลุงแกชื่ออะไรนะ
ยิน
ยินดียินบ่
ยิน
ใส่แมสหายใจ
ตายินบ่
ยิน
ไม่ออกนะ
อืม
รู้สึกว่า
ตายินเนี่ย
อันนี้น่าจะ เสียงจิ้งหรีดนะ พอถอดแมสรู้สึกว่าหายใจโล่งขึ้นนะ
ไม่ต้องเอาออก
นี่ครับ มาดูกล้องหลังกล้องหลังมากครับลุงอยู่ด้านหลังเนาะ
ประมาณนี้ครับทุกคน
ดูงานอยู่
นี่ครับ เดินทางครับกับลุง
ตอนนี้ก็ น่าจะเป็นภูเขานะเพราะทางเป็นทางชันแล้ว
ไม่ต้องเอาออกพี่ไปเลยไม่ต้องเก็บไม่ใช่ในเมือง ตอนนี้มันก็ตกลงมาอีกต้นไม้อะ
เข้าสู่ทางชันแล้วนะครับ
นี่ลุงนะครับ
ทางชันมากนะฮะ มีต้นหวายข้างทาง
นี่ก็ถือว่าขึ้นเขาแล้วนะ ตา ถือว่าเขาได้ครับนี่นะ
นี่ครับ ตรงนี้ครับ นี่ลุงกำลังขึ้นขึ้นมานะครับ
เริ่มหอบแล้วครับทุกคน
นี่ขึ้นกระสูงนิดนึงนะครับ
มันจะไปตันข้างหน้าเราเนี่ย นี่เรามองไปนี่มันทะลุเลยเนี่ยตัน ถอยหลังกด
อันนี้ก็เนี่ยฮะ กำลังขึ้นมา
กำลังขึ้นมาครับลุง
ไหวไหม
นี่ครับ
ไหวครับไหว ค่อยๆเดินเดียว
นี่ครับลุงกำลังขึ้นมานะครับขึ้นมา
เอ้า
บอกแล้ว
ใครจะไปส่งเลยทีนี้
เอา มาแล้ว
มีเบอร์โทรศัพท์ตอนนี้โทรได้ไหม
อ่า